สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย มีนำมาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะมาดูกันที่การจัดดอกไม้ตกแต่งการจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบหรือ72พรรษาในวันที่28กรกฎาคมนี้ค่ะรัฐบาลนะคะขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยดำเนินการจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 ค่ะในโอกาสนี้ค่ะทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครนะคะโดยสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ค่ะได้มีการดำเนินการจัดดอกไม้ประดับโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งปี 2567 เลยค่ะ สำหรับแนวคิดในการจัดตกแต่งดอกไม้นะคะจะเน้นใช้ดอกไม้โทนสีเหลืองค่ะเป็นสีแห่งวันพระบรมราชสมภพค่ะร่วมกับดอกรวงผึ้งนะคะดอกไม้ประจำพระองค์ประดับด้วยเครื่องแขวนและการร้อยเฟื่องเบื้องล่างโต๊ะหมู่นะคะประกอบด้วยพญานาคกายสีทองอันแสดงถึงปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะคะอันเป็นปีพระบรมราชสมภพพร้อมกับมีเลข72ค่ะหมายถึงพระชนมพรรษานะคะเพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา6รอบหรือ72พรรษานั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจกับทางโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิชพรเทียบจตุรัสค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนพร้อมด้วยคณาจารย์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีลงนามความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการระหว่างราชมงคลพระนครค่ะกับโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมโดยมีผู้อำนวยการสุภาพรเทพสวัสดิ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมนะคะพร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการวัยวุฒิธนบัตรค่ะรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการเป็นผู้ให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมลงนามกันที่โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับการลงนามในครั้งนี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับนักเรียนนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาแล้วก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แนะแนวหลักสูตรของคณะและหลักสูตรอื่นๆของมหาวิทยาลัยแล้วก็เพื่อการจัดกิจกรรมทางวิชาการร่วมกันนะคะระหว่างมหาวิทยาลัยกับสถานศึกษาด้วยซึ่งที่ผ่านมาค่ะระหว่างคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมก็เรียกได้ว่ามีความร่วมมือกันในด้านการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนการแนะแนวการศึกษาแล้วก็โครงการประกวดสื่อ To be Number One อีกด้วยค่ะ มาดูกันที่การ up skill ให้กับบุคลากรกันบ้างดีกว่าค่ะโดยทางราชมงคลพระนครนะคะได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาบุคลากรด้านของงานสารบัญค่ะ ดร.ณพรพล รัศดีวัชรบุญค่ะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรผู้ปฏิบัติงานและผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบงานด้านสารบัญค่ะในหัวข้อเรื่องการพัฒนาคุณภาพงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์นะคะโดยมีหัวหน้างานแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานสารบัญของราชมงคลพระนครเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะก็จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้บุคลากรทุกท่านนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนของการปฏิบัติงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมหาวิทยาลัยนะคะจะมีการเริ่มใช้ในเดือนเมษายนนี้แล้วด้วยรวมถึงความรู้ด้านกฎหมายนะคะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานบริหารและธุรการการเขียนหนังสือราชการการจัดทำรายงานการประชุมแล้วก็สามารถนำกระบวนการการทำงานนะคะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้ด้วยแล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเพื่อให้เกิดความเข้าใจในงานสารบัญต่อไปนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมบรรยายนะคะในหัวข้อเรื่องการรับส่งหนังสือราชการระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์โดยมีคุณวรรณาแซ่ด่างค่ะและคุณธัญพรทองแก้วเป็นวิทยากรรวมถึงมีการบรรยายนะคะเรื่องของสาระน่ารู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานบริหารและธุรการ โดยมีคุณประพันธ์พล ประพังกรภูรินทร์ค่ะ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นวิทยากร รวมถึงนะคะการบรรยายในหัวข้อเรื่อง การเขียนหนังสือราชการ การจัดทำรายงานการประชุม มีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิชยานีเชิงคีรีชัยยะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เป็นวิทยากรให้ความรู้กับบุคลากรในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่มีการจัดกิจกรรมนะคะ พัฒนาบุคลิกภาพว่าที่บัณฑิตเพื่องานบริการ โดยวิทยากรมืออาชีพค่ะ สาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ได้รับเกียรติจากวิทยากรมืออาชีพนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก จัดโครงการอบรมด้านของการเสริมบุคลิกภาพ เพื่อพัฒนาวิชาชีพการท่องเที่ยวและการบริการให้กับนักศึกษาค่ะ ในสาขาวิชาการท่องเที่ยวชั้นปีที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในรายวิชา การพัฒนาบุคลิกภาพในอุตสาหกรรมบริการค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรภายนอก อาจารย์ยาดาดำรงศักดิ์ค่ะ พนักงานต้อนรับชั้น First Class นะคะ สายการบินไทยจำกัดมหาชน ให้เกียรตินะคะ มาบรรยายด้านของการปรับบุคลิกภาพ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตลอดจนแนะนำการปรับบุคลิกภาพให้ตรงใจในอาชีพงานบริการค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรภายในค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรพงษ์สูงปานเขา รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย และผู้ดำรงตำแหน่งบุคลิกภาพดีเด่น ของราชมงคลพระนครของเรานะคะ ประจำปี 2567 ด้วย มาบรรยายในด้านของความสำคัญของบุคลิกภาพ เพื่อพัฒนาอาชีพงานท่องเที่ยวและการบริการ แนะนำเทคนิคนะคะในการพัฒนาบุคลิกภาพ พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติเพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพเบื้องต้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนที่จะก้าวเข้าสู่สายงานการให้บริการของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้รวบรวมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทางช่อง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ